ไปดูถนนนะ กำลังเดินลงบันได ดูถนนตกตกใหม่ รถขาวเต็มเลย ดูค่ะ นี่รถลูกชายนะ ซื้อเองนะ หาเงินซื้อเองค่ะ นี่เป็นของสามี โอ้ขาวเลยค่ะ ยังไม่มีคนเดิน ขาวเต็มเลย ไปดูถนน สูดอากาศบริสุทธิ์ด้วยนะ ตกไปปลอยนะ ทางเดินออกจากบ้าน ถ้าตกหนาๆจะสวยนะ ตอนนี้ตกยังไม่หนาเนี่ย สวย ยังไม่มีรอยคนเดิน นะคะ ถนน นี่ก็รถลูกชายอีกคันหนึ่งนะคะ หาเงินซื้อเองค่ะ ไม่ซื้อให้นะคะ เขาทำงานได้เขาก็ซื้อเอง นะคะ ประมาณนี้นะคะ สวยเนาะ ตกแล้วก็ไม่หนาวมากนะคะเนี่ยเกาะเต็มรถเลย ประมาณนี้ โอ้ลมแล้วค่ะ ลมแล้วปลิวเข้าตาแล้ว เข้าบ้านแล้วค่ะ เดินเข้าบ้านแล้ว เห็นไหมรอยเท้ารัดเมื่อกี้รัดเดิน ฝั่งนั้นเป็นรถของข้างบ้านนะ สามคันเป็นของข้างบ้าน ฝั่งนี้เป็นของเราค่ะ สองคัน อีกคันหนึ่งไม่มีที่จอดก็จอดข้างถนน